จัดกิจกรรมส่งเสริมสืบสานประเพณีศาสตร์เดือนสิบที่วัดเกาะสุวรรณารามแห่งนี้เป็นประจำทุกปีนะครับและปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็เป็นอีกคำรบหนึ่งนะครับเป็นอีกวาระหนึ่งที่ได้เชิญพี่น้องพุทธศาสนิกชนทั้งชาวใต้นะครับและในภาคอื่นๆนะครับให้ได้มีโอกาสมาร่วมประกอบพิธีบุญที่สำคัญ ผมเชื่อว่าพี่น้องชาวใต้นั้นทราบดีประวัติความเป็นมาของประเพณีศาสตร์เดือนสิบนะครับเขาบอกว่าในช่วงของวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบจะเป็นวันที่ผู้มีอำนาจในภพภูมิต่างๆอนุญาตนะครับปล่อยให้ดวงวิญญาณนะครับทุกดวงลงกลับสู่โลกมนุษย์นะเพื่อกลับมาให้ลูกหลานได้ทำบุญอุทิศบุญกุศลไปให้นะครับและจากวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบจนมาถึงแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบนะเวลาสิบห้าวันนี้นะดวงวิญญาณต่างๆเหล่านี้ก็จะเดินทางไปรับบุญกุศลที่ลูกหลานที่อยู่กระจายไปในทั่วๆประเทศนะได้ทำบุญก็รับบุญกุศลนี้และในวันนี้ครับซึ่งตรงกับวันแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบจะเป็นวันที่ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษดวงวิญญาณทุกดวงจะเป็นดวงวิญญาณที่นะครับมีญาติไม่มีญาติก็จะต้องกลับสู่ภพภูมิเดิมของแต่ละคนแต่ละตนรวมถึงเปรตต่างๆด้วยก็จึงมีการประกอบพิธีส่งตายายในวันนี้ต้องขอบคุณข้อมูลนะครับจากคุณมนูนทองนุ่มนะครับนะประธานคณะกรรมการจัดงานประธานชุมชนวัดลุ่มนะครับซึ่งเป็นคนหนุ่มเป็นคนใต้นะครับที่มุ่งมั่นตั้งใจสืบสานประเพณีวันศาสตร์เดือนสิบที่วัดเกาะสุวรรณารามแห่งนี้นะครับฉะนั้นขออนุญาตบอกกำหนดการสักเล็กน้อยครับเมื่อได้เวลาอันเป็นพิธีนะครับจะได้กราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าจำนวนเก้ารูปขึ้นสู่อาสนะสงฆ์ในบริเวณศาลาห้านะครับหลังจากนั้นจะได้ประกอบพิธีถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ทั้งเก้ารูปนะครับถวายจตุปัจจัยไทยธรรมหลังจากนั้นก็จะประกอบพิธีบังสุกุลนะครับเพื่ออุทิศบุญกุศลให้กับปู่ย่าตายายของเราที่เราได้เขียนชื่อนะครับเอาไว้นะครับนะที่เราได้เขียนชื่อใส่ในขันเอาไว้เราจะนำมารวมกันเพื่อประกอบพิธีบังสุกุลโดยพร้อมเพรียงกันสำหรับท่านใดที่มีรูปนะครับมีอัฐินะครับนำมาด้วยก็เรียนเชิญนะครับนำมาตั้งไว้ในบริเวณศาลาห้านะครับเจ้าหน้าที่ได้จัดเตรียมสถานที่ให้ตั้งอัฐินะครับตั้งรูปเอาไว้ในบริเวณศาลาห้าเพื่อประกอบพิธีบังสุกุลครับและเมื่อนะครับเราประกอบพิธีบังสุกุลแล้วนะครับเราจะเริ่มนะครับพิธีชิงเปรตนะครับโดยในลำดับแรกนั้นเราจะมีการนะครับถวายรำมโนรา นะครับจำนวนสองชุดนะครับแก่ปู่ย่าตายายถวายแก่ไอ้ไข่วัดเจดีย์ซึ่งปีนี้นะครับได้นำมาประดิษฐานไว้ที่ศาลาห้าแห่งนี้เพื่อให้พี่น้องสาธุชนได้มีโอกาสเข้ามากราบไหว้บูชาขอพรขอโชคขอลาภหลายๆท่านเดินทางไปยังวัดเจดีย์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับไปที่อำเภอสิชลนะก็มุ่งหวังจะไปกราบไปสักการะนะครับไอ้ไข่นะศิษย์วัดเจดีย์ที่เขาเรียกว่ากุมารเทพองค์นี้ดังนั้นวันนี้ครับเป็นโอกาสดีแล้วที่ คณะกรรมการจัดงานได้อัญเชิญนะครับรูปหล่อไอ้ไข่มาตั้งประดิษฐานที่นี่นะตั้งแต่วันที่สิบห้ากันยายนที่ผ่านมานะครับนะก็มีพี่น้องสาธุชนเดินทางมาบูชาสักการะเป็นจำนวนมาก การจัดงานศาสตร์เดือนสิบนะครับในแต่ละปีนั้นนะครับก็มีปัญหาอุปสรรคต่างกันปีนี้นะครับเราจัดงานสืบสานประเพณีศาสตร์เดือนสิบก็มีข้อขัดข้องบางประการเพราะหนึ่งยังอยู่ในช่วงของการนะครับป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับสองสถานที่แห่งนี้หรือวัดเกาะสุวรรณารามของเรานั้นเพิ่งสูญเสียนะครับเสาหลักนะครับนั่นก็คือท่านอดีตเจ้าอาวาสนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสถิตมงคลวัฒน์ท่านได้มรณภาพเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับฉะนั้นการจะจัดงานรื่นเริงใดๆก็เป็นเรื่องที่ยากลำบากแต่ก็ได้รับความกรุณาจากรักษาการเจ้าอาวาสนะครับท่านได้กรุณาเมตตาให้คณะกรรมการจัดงานนั้นได้ใช้